ถ้าใครสนใจมาเชียงคานนะคะดาแนะนำเลยใช่ไหมที่นี่ค่ะโรงแรมไอเป็นรีสอร์ทนะคะเป็น เชียงคานชีคานเชียงคาน River Mountain Resort นะคะมีสระว่ายน้ำมีร้านอาหารซึ่งขึ้นชื่อนะคะเป็นคาเฟ่ ดีริเวอร์นะคะที่นี่ แล้วก็ฝั่งด้านโน้นก็คือ จะเป็นแม่น้ำโขงฝั่งลาวฝั่งด้านโน้นแล้วเราก็เห็นเนี่ย fisherman คนมาตกปลา ช้าๆหน่อยก็ดีหรอกเนาะเขาเวียนหัว ช้าๆลูกนี่ให้เห็นนี่มีคนตกปลา เป็นธรรมชาติมากค่ะเพื่อนๆมีครบครบทุกสิ่งเลยที่นี่ ร้านอาหารคาเฟ่ค็อกเทล โอเค รวมอาหารเช้า เดี๋ยวไปทางด้านโน้นค่ะ จะเห็นเนี่ย fisherman ช้าๆนะลูกโอ้ยเดียทำไมหนูหันเร็วอย่างนั้นน่ะ เวลาออกมาเป็นวิดีโอตลกมากเลยนะ ช้าๆสิลูก เนี่ยหันไปดูตรงนั้นนะลูกที่เอาซูมที่ตรงนั้นเอาตัดก่อน